สวัสดีครับ อยากเล่าสู่ฟัง เรื่องของสีเนาะเรื่องของสีเมื่อวานนี้น้าแดงเพิ่งได้รับนะครับ ชิ้นงานชุดนี้เนี่ยนะครับเป็น เอ็น เอส อาร์ Pro Arm นะครับจาก Fc จังหวัดมาจากสกลเนาะนะครับจากทางสกลนะครับเป็นไรนะนะครับ ดูภายนอกนะครับ เราก็คงจะเห็นนะครับในเรื่องของสีสันนะครับ เหมือนกับว่ามันยังใหม่อยู่นะครับ แต่ทำไมต้องมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าในส่วนของสีเนี่ยนะครับ หากดูใกล้ๆนะครับ เหมือนกับน้าแดงดูเนี่ยนะครับ เราจะเห็นเรื่องของ เขาเรียกว่าผิวนะครับ ผิวตรงนี้เนี่ยนะครับ จะเห็นร่องรอยการยุบลงไปนะครับนะยุบลงไปเลยนะครับ แต่ทำไมต้องมีการพ่นสีทับด้วยล่ะนะครับ แล้วทับเนี่ยมันจะหายไหมไม่หายนะครับนะ จากนั้นนะครับเวลาเรา สังเกตนะครับเรื่องของผิวนะครับเขาเรียกว่าผิวชิ้นงานเนี่ยนะครับ เมื่อมันไม่เรียบแล้วเนี่ยนะครับ ต่อมานะครับ ในเรื่องของไม่เรียบแล้วเนี่ยนะครับ มันจะเกิดเรื่องของอาการย่นนะครับ อาการเวลาเราเคลือบผิวแล้วเนี่ยนะครับ มันจะไม่เงางามนะครับ มันเงาอยู่แต่ว่ามันไม่ฉ่ำนะครับ แล้วมันไม่ฉ่ำเนี่ยนะครับ มันจะเกี่ยวเนื่องกับอะไรบ้างนะครับ เกี่ยวเรื่องกับโดยเฉพาะนะครับในเรื่องของ อันนี้เป็นคุณน้องขูดมานะครับ เวลา สีนะครับ สีเก่าเนี่ยเวลาเราเอาออกไม่หมดนะครับนะ ซึ่งจริงๆ เวลาทำพวกสีถังเนี่ยควรที่จะนำในส่วนของสีเดิมๆที่ค้างๆอยู่ไม่ว่าจะเป็นสี นานสักเท่าไหร่ก็แล้วแต่ที่มันติดอยู่เนี่ยนะครับ ควรที่จะเอาออกนะครับ รวมทั้งจุดที่มันยุบนะครับ เช่นอย่างนี้เนี่ยนะครับแบบนี้เลยนะครับ เอาให้ดูเลยได้ก็แล้วกันนะ จุดยุบแบบนี้เนี่ยนะครับควรที่จะมีการดูดนะครับเขาเรียกว่าดูดถังนี่แหละนะครับควรจะมีการดูดออกนะครับ หลายคนบอกว่าน้าแดงมันเป็นรอยยิ้มใช่ไหมเนี่ยนะครับ ใช่ครับเนาะรอยยิ้มรอยยุบของมันเนี่ยนะครับ แบบนี้เราควรที่จะมีเรื่องของการดูดนะครับ ดูดดันออกมาก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการเก็บผิวนะครับ ด้วยสีโป๊อีกชั้นหนึ่งนะครับ กรณีแบบนี้เนี่ยนะครับ เวลามันยุบแล้วนะครับ เวลามันยุบแล้วมาโป๊ปิดนะครับ ในที่สุดนะครับ ณวันหนึ่งวันไหนวันหนึ่งเนี่ยนะครับ เวลาเราพ่นสีนะครับ ตัวสี ตัวสีโป๊เนี่ยนะครับ หากมันไม่แห้งไม่สนิทหรือว่าแห้งบ้างไม่แห้งบ้าง หรือว่ามันแห้งแล้วจริงๆก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ เวลาเราพ่นจุดนี้เนี่ยจะไม่ค่อยเงานะครับ เวลาเราดูผ่านมาเนี่ยนะครับ เราจะสังเกตเห็นความเรียบเนียนของผิวสีนะครับ มันจะเขาเรียกว่าหนึ่งเลยไม่เสมอนะครับ กับสองจุดตรงนี้นะครับ จุดที่มีสีโป๊มากๆเนี่ยนะครับ มันจะ ไม่ฉ่ำเงาเท่าที่ควรนะครับ ฉะนั้นดีที่สุดเลยก็คือการดูดหรือว่าดึงดันออกมาก่อนนะครับ แล้วก็เคาะเก็บผิวอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะโอเคนะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยนะครับจะทำอย่างไรต่อนะครับสำหรับถังใบนี้นะครับสำหรับ ชุดสีชุดนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็ จะมีการทำใหม่หมดเลยนะครับเนาะ จริงๆแล้วก็เสียดายอยู่นะครับ ในส่วนที่ทำมานะครับ แต่ก็ด้วยความที่ Fc เนาะ Fc เจ้าของชิ้นงานเนี่ยนะครับเขา เรียกว่าอาจจะอาจจะทำแล้วมันไม่มีความสุขเนาะนะครับ พอได้รับชิ้นงานแล้วไม่มีความสุขก็เลย นำนะครับส่งมากับน้าแดงอีกทีหนึ่งก็ไม่ว่ากันเนาะนะครับ บางทีตัวช่างเองนะครับที่ ที่ทำให้เนี่ยทำทำให้กับน้องเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับก็อาจจะเวลาไม่ค่อยมีนะครับหรือไม่ก็อาจจะทำงานคนเดียวนะครับซึ่งการทำงานสีเนี่ยนะครับจริงๆก็ต้องบอกว่ามันเป็นงานที่ต้องใช้ความละเอียดค่อนข้างสูงนะครับเนาะต้องใช้ความละเอียดค่อนข้างสูงฉะนั้นในบางครั้งบางคราวเนี่ยนะครับเนื่องจากว่า ในช่วงนี้เนี่ยนะครับในช่วงนี้มันมีทั้งเรื่องของพายุฝนเนาะนะครับเรื่องของพายุฝนเรื่องของความชื้นนะครับซึ่งมันจะเกี่ยวพันกับเรื่องของงานสีด้วยนะครับก็คือ กรณีที่มันมีความชื้นนะครับที่ อยู่ในบรรยากาศอยู่ในอากาศของเราเนี่ยนะครับการพ่นสีนะครับก็จะทำได้ค่อนข้างลำบากนะครับเนาะก็ไม่ว่ากันนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะช่วยแก้ไขให้นะครับในส่วนของชิ้นงานตัวนี้นะครับเนาะเอาแบบแจ่มๆแหลมๆเลยนะครับแล้วการแก้แก้ยังไงนะครับแก้ยังไงหรือนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของการรื้อในส่วนของสีเก่านะครับสีเก่าก็คือสีชุดนี้แหละนะครับที่ติดอยู่หน้าปัจจุบันเนี่ยนะครับรื้อออกทั้งหมดเลยนะครับนะรื้อออกทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมาเก็บผิวนะครับเก็บรอยยุบนะครับเก็บรอย ต่างๆนะครับที่มันยุบที่มันยับลงไปเนี่ยนะครับให้ขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็เคาะนะครับเนาะเขาเรียกว่าเคาะปะผุนี่แหละนะครับพอเจอตัวไหนผุเราก็จะเก็บใหม่ตรงนั้นแหละนะครับ แล้วก็ในส่วนของสีนะครับจะถูกทิ้งนะครับเขาเรียกว่าลอกทิ้งทั้งหมดเลยนะครับด้วย วิธีการนะครับเนาะวิธีการลอกสีของน้าเนี่ยนะครับก็จะมีหลากหลายนะครับ เรื่องของการใช้น้ำยานะครับอาจจะใช้น้อยหน่อยนะครับบางทีก็จะใช้แบบขัดดิบๆเลยนะครับเนาะด้วยแปรงนะครับแปรงลวดแปรงแปรงลวดแปรงเหล็กแปรงทรายเรานี่แหละนะครับเนาะเดี๋ยวยังไง มีความคืบหน้านะครับก็จะเล่าสู่ฟังดีกว่าเนาะอ่ะโอเค